นโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพ
ปานินัง
ปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเหเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคาระชยันโตโพธิยาโมเลสักยานะนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเรอปราชิตปาละเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติทังสุขโนสุโมโหโตยสุยิตทังพระมจาริสุปทังขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนาปทาขีนังมโนกรรมังพระนิธิเตปทาขีนาปทาขีนานิกาตวานาลปันตาเตปทาขีเนภว